ไอ้ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาพบกับรายการ Berserker Game ตอนนี้เกมที่ <laughs> คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกมสลาฟนะครับแม่ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ใน www. ไอ้ไม่ใช่ www game.me model model.com เกมสลาฟการ์ดนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับนะครับ หมอมิวนะครับ คือถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นแน่นโป๊กนะ <laughs> แน่นโป๊ก แล้วก็ไอเลแล้วก็ โยจิมินเนี่ยครับไอเลนี่ก็คือคุณเลนะ เอ๊ะมาเลยครับ คุณดูไพ่ผมซะก่อนครับ มันแจ่มขนาดไหน
อยากเห็นอ่ะ
โอ้โห มาดูได้เลยครับ โอ้โห ผ่านไปแล้วน้องน้อยผ่านนี่มันต้องเป็นสูตรหน่อยครับนี่ ตานี้นะผมว่านะผมคิงชัวร์ โอ้โห เอาหัวเข่าเป็นประกันเลยครับ อันเอาหัว เอ้า แน่นปกครับโอ้ตายเลี้ยว คุณผู้ชมครับ มันต้องเป็นสูตรหน่อยครับ มันต้องผ่านก่อน <laughs> เฮ้ยเงียบกันทำไม พูดหน่อยดิ
อืมอ่ะยอมให้ผ่านเลย
หมอมิวครับ หมอมิว
ว่าไงครับ
หมอมิวพูดอะไรหน่อยดิครับผมพูดคนเดียวเนี่ยมันบางทีมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เทพไพ่คู่นี่หว่า
สุด
เวลาเขาเล่น
ๆผ่านไป
กันอย่างนี้แล้วผมจะทำยังไงนะเนี่ยทีเนี้ย
ผมจะคิงให้ดู
โอ้โห โอ้โหหมอมิว
ผ่านซะไอ้ดู
โอ้ยที่ผมบอกว่าผมจะเป็นคิงนี่ผมขอถอนคำพูดเนี่ยครับ จริงๆเลยนี่พูดเลยครับ
อืม
เฮ้ยโยจิมินได้โอกาสแล้วโยจิมินลงไปเลยครับ โอ้โห เอายังไงครับยังไงเอ๊ะ
โอ้โห
เล่นคู่อีก
ผ่าน
คุณผู้ชมดูไพ่ผมดิครับ แม่จะเอายังไงดีจะดูเชิงก่อนไหมดูเชิงก่อนแล้วกันครับหมอมิวมันไม่มีหรอกใหญ่กว่านี้เชื่อผมดิ
เอาแล้วไม่ลงอ่ะ
พ่อผ่าน
มันเป็นเชิงมันเป็นเชิงผ่านเลยเออนี่แหละ มันเป็นการตัดกับ <laughs> คุณดูคนที่บอกว่ามันจะเป็นคิงเนี่ยครับไพ่มันมี11ใบเยอะสุดเลย
โอ้โห
โอ้โห
มันลงใหญ่มาเลยเว้ย
ตาย
ตายดีกว่า
<sighs> เกิดไม่ไหวตายดีกว่า
ลงมาใหญ่ขนาดนี้ก็นะ
อธิบายกติกาของเกมนี้หน่อยนะครับก็คือว่า เกมนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าใคร จะเรียงตั้งแต่นะครับ ดอกนะครับคือดอกจิก ข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็ โพแดงโพดำเรียงเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับถ้าแต้มเท่ากันก็สามารถลงดอกที่ใหญ่กว่าได้นะครับเป็นดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงไปเรื่อยๆแล้วก็โพดำนะครับแต้มที่เล็กที่สุดคือ3นะครับ3ดอกจิก
ฮัลโหลได้ยินหรือยัง
อะไรนะวัสลีนเหรอ
ฮัลโหล
โอ้
อ่ะได้ยิน
พูดได้ละ
ได้ยินละได้ยินละ
ผ่านจ้า
เขาเล่น
เออทำให้พูดได้ละ
ถ่ายคิว
เขาเล่นอันนี้กันอยู่เนี่ยสลาฟกันอยู่แบบกำลัง cast เกมกันเลย
หนูพิมพ์ กำลังพิมพ์ไปบอกเลยว่าเล่นด้วยไม่มีใครอ่าน
<laughs> ก็
อะไร
อธิบายกติกาต่อนะครับ3จะเล็กสุดนะครับแต้มที่ใหญ่สุดก็คือ2นะครับ ก็ลงทับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ3 4 5 6 7 8 9 10แจ็คแหม่มคิง1เอทแล้วก็2นะครับ ตามนี้ใครไพ่หมดก่อนก็ชนะเท่านั้นเองครับ ใครชนะคนแรกจะได้เป็นคิงแล้วก็จะได้ไพ่ใบที่ใหญ่ที่สุดของคนที่แพ้ตาที่แล้วเนี่ย2ใบนะครับ แต่ข้อเสียของการเป็นคิงก็คือถ้าแพ้
มันนอก
ถ้าเกิดมีคนเป็นคิงเนี่ยเราจะกลายเป็นสลาฟก็คือจะกลายเป็นตำแหน่งคนที่เล็กที่สุดมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ เอ๊ะเป็นไงครับเทพสตีฟครับไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ คุณเลผมเสียใจด้วยนะครับ
โอ้โห
อืม
บายตายดีกว่า
จะลงยังไงเนี่ย
เฮ้ยทำไมผมไม่ลงไอ้นี่ก่อนวะโอ้โห
ข้อเสียของการเป็นคิงคือเราต้องเป็นฝ่ายลุก
ขอโทษด้วย คนที่เข้ามาพูดคุยกับเรานี่ก็คือวัสลีนเนี่ย
จริงนะ
ชวนเขาเล่นเมื่อกี้แล้วเขาไม่ยอมมา
ห้องมันดอก
ไม่ใช่ไม่มาแต่มันพูดไม่ได้
เออมันเตรง
จัดไปครับโอ้โห
สอง
เทพ เทพสตีฟเป็นคิงเรียบร้อยแล้วครับไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด
กามโท ไม่น่าเลย
มาก็ดูการแข่งขันอันดูเดือดของยูจิมินคุณเลแล้วก็แน่นโป่งเลย โมมิวเอ็น บอกทีครับว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยนะครับไพ่ตายเนี่ยคือ แต้มอะไรครับ เอางี้ดีกว่ามันเป็นดอกอะไรอะมันเป็นดอกอะไร
ดอกไม้
เฮ้ยดอกไม้ หมอมิวพิมพ์ผ่านกาลิน่ามาหาผมเลยครับผมรู้แล้วว่าเป็นแต้มอะไรนะครับ ตอนนี้
สลาฟแน่เลยวะ
การสู้กำลังดุเดือดนะครับ คือถ้าคนที่เป็นสลาฟเนี่ยนะครับถ้าชนะโอ้โห โอ้โหเฟสเฟ่กับบอยแบนด์ครับมาทีเดียว3 ใบ
อย่าบอกนะว่าเราจะเป็นสลาฟ
ผมว่ามีโอกาสสูงมากครับ
โอกาสสูงที่ผมจะเป็นสลาฟเนี่ยแหละ
เขาว่าเขาเป็นเหมือนพี่เล
หมอมิวบอกยังสูงไป <laughs> แจ็คยังสูงไปนะครับ แหมโยจิมินก็บอกว่าแจ็คก็ยังสูงไปอีกครับ คุณเลยจัดเลยจัด เจ็ดเจ็ดว่าไง เจ็ดก็ยังสูงไปนะครับโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับคุณเลเป็น
ต่ำกว่านี้อีกนิด
โอ้
ควีน
โอ้พี่พ่อทำไมพ่อทำอย่างเงี้ย
โอ้โห <laughs> โอ้โห I am your father เลยเดียวเอ๊ะ
<laughs> ทำไมพ่อทำหนูอย่างงี้
โอ้โยจิมินเริ่มมาดีครับแต่จบไม่สวยเท่าไหร่ครับ มา
ต้องออกปะ
ไม่ต้องออกครับรอ
อ้าวแล้ววัดโต้อะ
เดี๋ยวเราเอาให้จบ3ตาก่อน
เป็นคนธรรมดา
เอานี้ไปเพื่อจะได้ โอ้โหแจ่มเลยแจ่มเลยแบบนี้แจ่มเลย เล่นไพ่คู่อีกแก
อืม
ตานี้คิงจะไม่โดนโค่นครับเชื่อไหมครับ
น้องตามผ่าน
อ่ะพ่อผ่านเลยเหรอ
เอ้ามาถึงก็ผ่านเลยเหรอครับราชินีโอ้โห ราชินีของผมผ่านมาแล้ว
อ่าเราก็ผ่าน
เอ๊ะ ผ่าน ว่าไงโยจิมินว่าไงครับเกาหัวนี่มันคันมากเลยครับ <laughs> ดูตัวอวตารของแน่นโปกสิครับแม่
ผมหยิก
ทุบซะเป็นคิงคองกันเลยทีเดียว เอาว่าไงโยจิมิน
ผ่านเถอะ
เออผ่านรีบๆผ่านครับ เร็วๆคิงผู้ยิ่งใหญ่รออยู่ครับ
อืม
<laughs> โอ้โห ผมไม่กลัวหรอกครับแม
อ่า
่
โอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปละไปละ
มาเลยครับจะมาจะมวยก็มาเถอะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีรูปอะไรบ้างเนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน
อันนี้จะเป็นไงบ้าง อันนี้อะไร ชาย เอาตาผมแล้วเหรอ เงี้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรือเอาดิ เอาก็ได้ แหมมันเป็นแผนครับคุณผู้ชมครับ เราต้องหลอกศัตรูให้ตายใจครับแล้วเราค่อยเชือดทิ้งทีหลัง
อืม คิงเลยเว้ย
เอ้ยทำไมมันเลือกสีไม่ได้วะ
เราก็ผ่านอยู่แล้ว ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย
พ่อเรายังไม่ได้ลงเลยให้พ่อเราลงบ้างสิ
เอ้ยทำไมมันเลือกสีไม่ได้วะคุณผู้ชมครับ งงแป๊บ
อืมมาถึง
ควีน
กรี๊ดเลย
อย่าให้ผมได้เปิดอันตินะครับนี่พูดเลยครับ
ลงมั่ง
กรีด แปะ เป๊ะนี่มันเป๊ะนี่มา แปะเขียนอย่างนี้ถูกแล้วนี่มา
อืม
ผมนี่ค่อนข้างจะมีปัญหากับไอตัวสระเอกับสระแอเลยครับบางทีผมชอบพิมพ์ผิดครับ
ได้ละ เอาไปเบอร์สาม
ไอ้
ผ่านสิผ่านสิ
<laughs>
ผ่านสิ
ทำไมต้องผ่านด้วย
โหพ่อให้รีบผ่านไปเลย
คือ อ่าการดูเชิงของผมมันสำเร็จเนี่ย
สิบแล้วเหรอ
เป็นเป็น
ไม่ขึ้นไว้ไว
สิบไว้ว่า
เป็นการ เป็นการ ขึ้นแต้มที่ก้าวกระโดดเหลือเกินเลยเนี่ยสามสี่มา10เลย ขออภัยจริงๆครับเล็กสุดเท่านี้ครับผมไม่เล็กนะครับ
อ่าแจ็คจ้ะ
อ่า
จ้ะ
ควีน เคยเห็นอันติไหมครับ <laughs>
โอ้โห เล่นไม่สนุกนะ
อันติซะแล้ว มันมีโปรไหมโปรโกงไพ่อะไรอย่างเงี้ย
มันจะโกงยังไงเนี่ย
<laughs>
โอ้
โกง
ย
โกงไปเพื่ออะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
ผ่านไปเถอะ พ่อผ่านเหรออ่ะเราผ่านตามพ่อ
ผ่านไป สู้ดิครับ สู้ดิครับ โอ้ โจจิมินครับ
เดี๋ยวมันจบแล้วล่ะ ต่อไปไม่คู่แน่นอน
โอ้โห
จบแล้วล่ะ
คุณเลนี่อ่านไพ่ขาดจริงๆครับ สุดยอด
เป็นคู่แน่นอนอะไรไม่รู้อ่ะ อืม
อ่าน ผมว่าแล้วผมไม่ควรลงคู่แล้วผมก็คิดถูกจริงๆด้วยครับ
พ่อ
ตอนนี้มาดูศึกการดวล
โอ้โห
ตั้ง ระหว่างสลาฟประชาชนคนธรรมดาแล้วก็
ผ่านเลย
ราชินีนะครับว่า
ยอมแล้ว
คุณเลที่มามืดตลอดเลยนะผมว่า
มืดเลยมาช้าด้วย
มาช้าโอ้โหดองสามมานี่เอง คุณเลจัดไป จัดไปให้เด็กมันดูครับสอนเด็กมันหน่อยครับ
พ่ออย่า
มันจะได้ไม่เหิมเกิมกับเรา <laughs> นี่เป็นไง สั่งสอนมันนะครับ
เฮ้ย
ให้มันรู้ซะบ้าง ไอ้คุณเลจัดไป เร็วๆอีกดอกหนึ่ง
อ่ะ
แหม UGB เหลือไพ่สองใบแล้วครับ ตอนนี้แต่ละคนก็กำลังเคร่งเครียดกับการลงไพ่นะครับโอ้โหมีเอททำไมมันผ่านไปหลายรอบเลยวะ นี่มันเป็นเชิงหรือเปล่า หรือว่าอ่อยให้พ่อก่อนเอ๊ะคุณเลย
พ่อ อ่ะ
โอ้โหสองใบที่มัน หายไปนะครับอยู่ที่คุณเลนี่เองนี่มามืดตลอดเลยครับคุณเล อะ
มามืดแล้วมาช้าด้วย
มามืดมาช้ากว่าเครื่องจะสตาร์ทติดนี่ใช้เวลานานนะครับ
ตายพ่อตาย
โอ้โห
โอ้พ่อตายดีกว่า
ไพ่แต่ละใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้คุณเลเรียบร้อยแล้วล่ะ เป็นควีนต่อไป
ลงอะไรดี
โอ้โหมีใบเดียวจะถามอีกว่าลงอะไรดีครับโอ้โห เหลือเกินจริงๆเลย หมอมิวแปดก็ไม่มีเหรอ
แปลกไม่ลง
โอ้โหน้อยก็แปดเอ้ยเยอะกว่าแปดก็ไม่มีครับแสดงว่าไพ่แต้มต่ำจริง
ไม่
อ่ะศึกแย่งชิงสลาฟแล้วแหละ ห้าโอ้โหหกครับว่าไงครับโยจิมินครับ นั่นปกว่าไงครับ ว่าไง ผมว่าถ้ามีห้าโอ้โหหกสบายละชนะละเนี่ย 100% แหม
ไม่ได้เป็นสลับก็รู้สึกเซ็กซี
ไพ่ไพ่พิฆาตซะด้วยครับแม่สามดอกจิกครับ
่
มาตาสุดท้าย final ครับ final round ครับ ว่าไงว่าไง เออ เอานี้ไป รีบๆเลือกไพ่นะครับ อ๋อสองใบเหรอ ฮีไม่ได้ดิ โอ้แต่ละใบอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ไง แจ่มอีกแล้ว โอ้ ชิบหอยละ ไพ่แบบนี้แล้วผมกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย นั่นไง
ผมปูซะด้วย
อือหือนี่ผมบอกเลยครับว่าสองโพธิ์ดำไม่ได้อยู่ที่ผมครับ
อ๋ออยู่กับผมเอง
นั่นไงชัดเลย เดี๋ยวนะผมต้องวางแผนการรบแป๊บหนึ่งนะครับ คุณเลมีสองโพธิ์ดำนี่มันเป็นไปได้ที่จะมีสองใบนะครับเพราะฉะนั้น เออ ถ้าเราลงไปเราจะสู้เขาไม่ได้นะครับ โอ้โห ผมจะมาโดนล้มคิงง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้หรอกครับ ไงดีคุณผู้ชมครับเอาไงดีครับ จะลงหรือจะผ่าน ผ่านไปก่อนแล้วกัน ปล่อยให้ราชินีเขาขึ้นเป็นใหญ่ในสังคมบ้างครับ ว่าไงคุณเลว่าไงครับสองโพธิ์ดำมาลงมาเลยครับ เก็บไว้ทำไมครับ
ใจเย็นใจเย็น เราลงแล้วก็เราก็ลงต่ำๆไป
อ่า เล่นแบบมิตรภาพครับแบบนี้มิตรภาพ จะอยู่ได้ในสังคมได้อย่างยืนยาว อ่ะลงเลย
ลงเอเลยเว้ย
โยจิมินนี่มีไพ่12ใบที่เขาผ่านตลอดเลยเนี่ย แถวบ้านผมเขานี่ตอกตะปูนี่อย่างดังอย่างดัง เอา เกทับอย่างนี้ ยอมไปก่อนแล้วกันครับ การเป็นคิงนี่มันต้องมีศักดิ์ศรีครับ
อืม อืมยอมเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ยอมแพ้นะครับแม่
ห้าเจ็ด
มาเดี๋ยวคิงจะโหดให้ดูครับ เฮ้ย เอาไงดีวะ มันไม่มีทางเลือกแล้วอะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วมัน ไม่จำเป็น
เราก็ผ่าน
ต้องลงก็ได้นะครับ โอ้ผมพลาดแล้วแหละ เล่นยากแล้วทีเนี้ยเล่นยากแล้วนี่พูดเลยครับ เล่นยากแล้ว
โอ้ลงคู่มาด้วย
โอ้โห คุณผู้ชมครับดูดิครับ อกหักทันที
อืม อ่ะ
โอ้โหมาแล้วครับสองโพธิ์ดำออกสองตัวอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยครับ อืมค่อนข้างจะตึงเครียดทีเดียวสถานการณ์ตอนนี้เป็นไปได้สูงมากที่จะโดนล้มคิงนะครับ จะมาโดนล้มคิงในยกสุดท้ายนี่มัน
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
เสียศักดิ์ศรีครับ
สองไปหมดแล้วเนี่ย
สองไปหมดแล้วเอ๊ะผมบอกเลยอะสองอะมีที่ผม อะตัวหนึ่งหรือสองตัวผมไม่รู้แต่มีที่ผมอะ ว่าไงนั่นโปกคิดนานจัง อ้าว นั่นโปกหลุดเหรอ หรือว่าไงนั่นโปก
ฮะ
หมอมันไม่เดินแล้วครับ
มันเดินไม่ได้มันไม่มีให้กดผ่านอ่ะกดตัวขึ้นก็ไม่ได้เอาหลุด
เอ้าขาดการติดต่อแน่ ตัดกำลังไปแล้วหนึ่งครับ
เอา
ดีนะมันหลุดยกสุดท้ายซะด้วย
เออทำไมหลุดวะเนี่ย โอ้โหไพ่กำลังสว้ยเลย
โอ สวยจริง
มีสาม
<laughs> มี
มีสามอยู่ที่เราสามใบสี่สองใบ10สองใบ
โอ้โห
ห้าแปด
แปดสองใบแล้วก็เอ็ดอีกใบหนึ่ง
โอ้ไพ่ดีเหมือนกันครับถ้าเล่นดีๆก็
ไม่ลงเหรอ
โอกาสล้มคิงได้ครับ ผมว่าคุณเลต้องมีแผนครับเราจะเดินตามแผนคุณเลไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น
อ่า เอ
<laughs> เพราะฉะนั้นเรา ต้องทำเป็นเชิงหน่อย
เฮ้ยเราเหลือสามใบนะ
เฮ้ยไม่กลัวหรอกครับมาเลยครับมา สู้เว้ย
อยากให้เราได้ลง
มีอะไรมีอะไรว่ามา
มีแจ็ค
โอ้โหมีแจ็คมีจริงเปล่า โอ้โห โอ้ตายแล้ว
เรามีแจ็คเอง
อดร้องเพลง We Are the Champion เลยครับ ร้องไห้เลยครับแป๊บหนึ่ง แหมยังไงก็ขอจบคลิปการแคส <laughs> สลาฟเกมในวันนี้ด้วยชัยชนะของคุณเลด้วยนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคนทุกท่านครับบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยครับทุกคน
เย
บ๊ายบ้าย